มีเวลาออกกำลังกายนั่งเฉยๆนะคะ สามารถ burn ได้ถึง หนึ่งร้อย แคลภายใน สิบห้า นาทีค่ะ เยอะมากเลยนะ สอง เม็ดก่อน
คุณคุณคิดว่าเพราะออกกำลังกายหรือว่าเพราะเขามีตัวช่วยออกกำลังกายหรืออะไรยังไงเดี๋ยวมาเม้าท์มอยในคลิปนี้กันดีกว่า สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณชาว GURUCHECK ที่น่ารักทุกคนนะคะ ปีนี้ก็คือต้องให้เขาเนาะ ถ้าถามใครหุ่นดีหุ่นลีน ก็ต้องเจนนี่เทียนโพแล้วล่ะหมองว่า comeback รอบนี้คือหุ่นดีเลยแต่ไม่ได้โทรมนะ วันก่อนหมองเห็นออกทีวีช่วงนึงแล้วบอกว่าทานสารสกัดที่ช่วยในการเผาผลาญ คือเขาทานก่อนออกกำลังกายอะมันเป็นการช่วยให้ออกกำลังกายได้ดีขึ้น คือเหมือนเขาไปเพิ่มการ burn ซึ่งจริงๆต้องพูดอย่างนี้ว่าคนที่ออกกำลังกายเนี่ยค่ะระบบเมตาบอลิซึมมักจะดีอยู่แล้วแหละ คือหมองว่าอาหารเสริมเนี่ยไม่จำเป็นเลย แต่ก็ต้องยอมรับว่ามันมีปัจจัยอื่น อายุมากขึ้น การกินอาหารที่มันก็ไม่ได้ healthy นะคะรวมถึงมีลูกแล้วปัจจัยพวกนี้มันทำให้ระบบเผาผลาญลดลงมองจะสี่สิบแล้วมองรู้ตัวเลยเนี่ยขนาด ไอ เอฟ มาประมาณสองอาทิตย์แล้วน้ำหนักลงแบบนิดเดียวเผาผลาญเปลี่ยนนะคะนี่ขนาดเรายังไม่ได้มีลูกนะเห็นถามกันเข้ามาเยอะนะคะส่งคลิปเจนี่เทียนโพเข้ามาก็เยอะนะคะก็เลยอยากจะมาทำคลิปแนวแชร์แนว educate นะคะว่าสารสกัดตัวไหนบ้างเออที่ช่วยเกี่ยวเรื่องการเผาผลาญช่วยกัน burn หมอก็พยายามคัดมาที่เด็ดๆคัดที่มีงานวิจัยรองรับมานะคะตัวแรกก็คือ L-carnitine L-carnitine เนี่ยมีหลายฟอร์มระยะหลังๆ L-carnitine fumarate เนี่ยมาแรงแล้ว L-carnitine นะก็เป็นที่ถกเถียงบนโซเชียลอยู่ช่วงหนึ่งเลยคือ L-carnitine เนี่ยเขาสร้างมาจากกรดอะมิโนสองตัวก็คือไลซีนกับเมไทโอนีนถ้าฟังก์ชันที่เรารู้จักกันทั่วไปก็คือว่าเขาทำหน้าที่ในการเผาผลาญไขมันโดยดึงเอาไขมันเก่าที่สะสมเนี่ยค่ะให้มีการ burn ให้ได้มาใช้งานแล้วก็ช่วยในการเสริมสร้างกล้ามเนื้อแต่จะเผาผลาญให้ดีมันจะต้องมีการออกกำลังกายคราวนี้อย่างที่บอกไปแต่แรกว่ามันมีประเด็นถกเถียงนะคะก็มีพูดกันเยอะนะคะว่าช่วยบ้างแหละไม่ช่วยบ้างแหละแท็กมงมาด้วยนะคะหมงก็เลยแบบไปหาข้อมูลซึ่งหมอคิดว่าพอมันเป็นประเด็นถกเถียงใช่ไหมเพราะข้อมูลที่เอามาพูดเนี่ยมันควรจะเป็นงานวิจัยแบบ meta analysis แล้วที่เป็นงานวิจัยประเภทที่ระดับความน่าเชื่อถือเนี่ยอยู่สองตัวบนละงานวิจัยแบบ meta analysis เนี่ยค่ะยังคงบอกว่า L-carnitine เนี่ยค่ะมีส่วนช่วยในการลดน้ำหนักและลดค่า บี เอ็ม ไอ ได้เมื่อเทียบกับคนที่สุขภาพดีคนที่มีโรคประจำตัวอย่างเช่นเบาหวานนะคะรวมถึงสามารถลดรอบเอวได้แต่ action ที่เขาทำงานแบบนี้ได้ต้องออกกำลังกายนะต่อไปเป็นสารสกัดจากพริกไทยดำพริกไทยดำเนี่ยมีสารออกฤทธิ์หลายตัวนะคะแต่ว่าถ้าเป็นสารออกฤทธิ์ที่ช่วยในการเผาผลาญเนี่ยค่ะโดยเฉพาะเผาผลาญพวกไขมันที่เป็นไขมันเก่าคือสีน้ำตาลแล้วเนี่ยนะคะเขาจะชื่อสารซิกพาราดอลทำให้เกิดกระบวนการที่เรียกว่า thermogenesis นะคะก็คือไปกระตุ้นเผาผลาญไขมันด้วยกลไกที่ชื่อว่า thermogenesis นะคะก็คือไปทำให้เกิดการเผาผลาญไขมันจากการกระตุ้น ยู ซี พี วัน ซึ่งเจ้า ยู ซี พี วัน เนี่ยค่ะเขาเป็นตัวแบบควบคุมการเผาผลาญเมื่อกี้พริกไทยใช่ไหมคะอีกตัวก็คือสารสกัดจากพริกคนละอย่างกันนะพริกเนี่ยมีแคปไซซินมีฤทธิ์ร้อนนะวันการที่มีฤทธิ์ร้อนเนี่ยก็ช่วยในการเผาผลาญบวกไขมันการสะสมพวกไขมันเก่าได้สารสกัดจากส้มก็น่าสนใจคุณส้มเนี่ยมีซินเนฟรินนะอันนี้ก็กระตุ้นการเผาผลาญเช่นกันอีกอันคือโครเมียมพิโคลิเนตคือโครเมียมนอกจากเป็นตัวช่วยในการเผาผลาญไขมันแล้วนะคะยังเป็นการดึงเอาน้ำตาลแล้วก็คาร์โบไฮเดรตมาใช้งานได้ด้วยอีกอันที่หมองว่าน่าสนใจนะคะจะเป็นตัวฟรุกโตโอลิโกแซคคาไรด์คุณสำหรับหมองหมองกินแล้วหมองรู้สึกว่ามัน ช่วยลดความหิวช่วยลดความอยากอาหารได้ทำให้อิ่มได้หม่องอ่ะเป็นสายอาหารเสริมก็จริงแต่หม่องอ่ะไม่เคยสนับสนุนให้กินอาหารเสริมแบบไม่สมเหตุสมผลเห็นไหมว่าแต่ละคลิปของหม่องที่หม่องรีวิวหม่องแบบต้องดูฉลากแล้วดูฉลากอีกเงี้ยนะคะเธออยากผอมอยากสุขภาพดีเธอต้องควบคุมการกินและออกกำลังกายจ้ะแต่ก็ไม่ได้ว่ากันเพราะว่าปัจจัยอื่นมันเยอะจริงอย่างที่หม่องบอกไปว่าอายุนะคะสามสิบปีขึ้นไปเผาผลาญน้อยลงนะคะการมีลูกแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ทำให้ระบบเผาผลาญของร่างกายเปลี่ยนหรือบางคนไม่ได้มีเวลาออกกำลังกายแบบไปอยู่ในยิมเป็นชั่วโมงขนาดนั้นนะอ่าถ้าเรื่องเวลาในการออกกำลังกายเนี่ยเข้าใจเพราะว่าหม่องไม่ใช่สายออกกำลังกายหนักหม่องจะเป็นแนวบังคับตัวเองให้ออกกำลังกายเพื่อได้ในแง่ของสุขภาพแต่ไม่ใช่แนวเล่นหนักถ้าเป็นแบบนี้จะมองตัวช่วยมองหาอาหารเสริมก็ได้นะคะแต่ว่าต้องกินแบบมีสติแล้วก็มีความรู้คราวนี้ถ้ามาที่ตัวโปรลีนเอสนะคะหม่องก็โดนป้ายยาเหมือนกันนะเห็นเจนนี่กินซะจนฉันแบบอยากจะกินตามคือเขาไม่ใช่ยาลดน้ำหนักของคุณเน้นไปที่เรื่องของการเผาผลาญคือเขาชูสารที่ชื่อว่า L-Carnipure นะคะก็คือเป็นสารสกัดในตระกูล L-Carnitine อันนี้คือเป็นสารลิขสิทธิ์ของเขานะคะมีความบริสุทธิ์สูงข้อดีคือไม่ได้มีแค่ L-Carnipure ถ้าเราคลิกดูหลังกล่องเราจะเห็นว่าแบบเขามีสารลิขสิทธิ์หลายตัวมากเลยมี Capsimax ซึ่งเป็นสารสกัดจากพริกแดงตัว Upper Fit เป็นสารสกัดจากพริกไทยดำแล้วก็ Citrus aurantium ก็มีนะคะก็เป็นสารสกัดจากส้มอ๋อแล้วก็มีโครเมียมพิโคลิเนตด้วยค่ะอันนี้สารที่หม่องว่ามาทั้งหมดเนี่ยช่วยเอาของเก่าออกไม่ว่าจะเป็นของเก่าที่สะสมตามพุงตามต้นขาหรือจุดสะสมต่างๆเนี่ยเอาออกสะสมเดียวที่ดีมันควรจะเป็นสะสมทรัพย์นะบอกเลยความน่าสนใจอีกอย่างก็คือเขาจะมีตัวที่ชื่อว่า เอช ทู โอ Slim นะคะอยู่ตรงนี้คุณคุณสีฟ้าๆมีสารสกัดจากเห็ดแชมปิญองสารสกัดจากเลมอนแล้วก็ conjugate linoleic acid ด้วยซึ่งสารที่หม่องพูดมาเหล่านี้จะเป็นตัวบล็อกไม่ให้เอาของใหม่มาเก็บกลไกโดยรวมก็คือโอเคเลยค่ะหม่องไม่อยากให้ทุกคนคิดว่าอยู่เฉยๆแล้วผอมดูอย่างเจนนี่สิหม่องว่าเขาเป็นตัวอย่างที่ดีของการดูแลรูปร่างนะทุกครั้งที่ให้สัมภาษณ์เขาจะพูดเสมอว่าเจนก็กินเค้กแต่เจนก็ควบคุมเห็นไหมก็มาออกกำลังกายนะคะกินอาหารเสริมด้วยนะคะคือต้องบอกว่าสารสกัดในนี้ไม่ได้ช่วยคุมหิวคือเราต้องมาควบคุมอาหารให้พอดีแล้วเราก็ชัวร์ๆเลยว่าเป็นเรื่องของวินัยคือหม่องก็ไม่รู้ว่าเขาไปตีกระแสกันยังไงนะแต่ว่าพอเห็นความเฟิร์มของนางแล้วก็ไม่แปลกนะคะที่แบบผู้หญิงอายุสี่สิบกว่าแล้วมีลูกแล้วนะคะจะมีตัวช่วยมาทำให้หุ่นเฟิร์มก็เหมาะกับคนที่มีเวลาน้อยมาช่วยเพิ่มการเผาผลาญขณะออกกำลังกายคือจะต้องกินก่อนออกกำลังกายนะคะสักประมาณครึ่งชั่วโมงจะเป็นหน้าตาแคปซูลเขานะคะสีแดงๆเม็ดกลืนง่ายคือหม่องว่าเป็นตัวช่วยมาลดเวลาในการออกกำลังกายทำให้สายที่อาจจะไม่ได้ love ในการออกกำลังกายมากนักแต่มีเวลาเพิ่มขึ้นใครสนใจเดี๋ยวหม่องให้พิกัดไปปรึกษาผู้เชี่ยวชาญดูนะสำหรับวันนี้หมดเวลาของกูรูยาหม่องแล้วบ๊ายบายค่ะ